จะเกิดสิ่งต่อไปนี้กับราคาของ Bitcoin จริงหรือลองไปดูคลิปคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะมาเล่าบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับหลายๆคนนะครับเห็นนะครับว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยโอ้โหมันผ่านจุดที่แบบเริ่มดูดีในสายตาของใครหลายๆคนนะครับดังนั้นครับผมก็เลยตัดสินใจครับว่าวันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึงครับว่ามันจะเกิดสิ่งต่อจากนี้กับราคาของ Bitcoin จริงหรือแต่ก่อนที่จะไปฟังกันครับอยากให้ทุกๆคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและขอย้ำอย่างหนึ่งครับสิ่งที่ผมกำลังจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้นะครับเป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาครับที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับตัดสินใจลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นครับทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงครับคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดต่อจากนี้กันครับโอเคและนี่นะครับนี่คือกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้มีโอกาสเห็นนะครับนี่คือราคาปัจจุบันของ Bitcoin นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันสักนิดนึงครับว่ามันจะเกิดสิ่งต่อจากนี้หรือเปล่านะครับจากสิ่งที่ผมเคยทำมาล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับเส้นสีส้มที่คุณเห็นเป็นเส้น อี เอ็ม เอ นะครับห้าสิบนะครับส่วนเส้นสีเขียวที่คุณเห็นคือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับก็อย่างที่เคยได้บอกนะครับว่าหลังจากที่ผ่านโซนนิ่งนะครับที่เราเคยพูดถึงนะครับราคาของ Bitcoin มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับก็คือจากตรงนี้นะครับตั้งแต่โซนตรงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วมันก็ดีดตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วผมก็เคยบอกเอาไว้ว่าถ้ามันผ่านโซนตรงนี้ขึ้นมามันก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งต่อไปแต่โซนที่มันจะต้องไปทดสอบก็คือโซนปัจจุบันตรงนี้ครับอ่าซึ่งเป็นโซนเส้นปะตรงนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าถ้าคุณดูกราฟดีๆนะครับนี่คือกราฟของ Time Frame Week นะครับจะเห็นว่ามันมาทดสอบตรงแนวนี้ถ้าเกิดมันสามารถผ่าน ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นสองพัน ตรงนี้ได้ครับคุณจะมีโอกาสได้เห็นนะครับราคาของ Bitcoin นะครับขึ้นไปทดสอบอีกทีครับแถวๆประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ไปจนถึง หกหมื่น ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเรามาดู factor ต่อถ้าเรามาดูรายละเอียดจากที่คุณเห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลองไปดูตรงส่วนของปัจจุบันของ อาร์ เอส ไอ นิดนึงนะครับนี่คือส่วนของ อาร์ เอส ไอ ครับคุณจะเห็นชัดเจนครับว่าจาก อาร์ เอส ไอ เนี่ยที่มันเคยย่อลงมานะอ่าตอนนี้ครับมันดีดตัวสูงขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดดูจากค่าเฉลี่ยเนี่ยคุณจะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยคือเส้น ห้าสิบอ่าเส้นปะแนวนอนที่คุณเห็นตอนนี้คือเส้น ห้าสิบนะครับผมพูดได้อย่างหนึ่งครับว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณแถวๆหกสิบนะแสดงว่ามันแสดงสภาวะของ bullish อยู่ด้วยนะครับก็คือมันกำลังเป็นเทรนขาขึ้นอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับพอเรามาดู indicator ของ เอ็ม เอ ซี ดี คุณก็เห็นชัดเจนนะว่าโดยปกติเนี่ยพอ indicator เอ็ม เอ ซี ดี เกิดขึ้นนี่นี่ครับโซนตรงนี้เนี่ยคือช่วงที่ ราคาของ Bitcoin มันขึ้นนึกออกไหมแล้วก็ตรงเส้นปะตรงนี้ครับคือจุดที่ปกติเราต้องขายพูดง่ายมันย่อลงอย่างชัดเจน จะเห็นว่าโซนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ทำให้ราคาของ Bitcoin เริ่มสูงขึ้นเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้มันจะโชว์เป็น histogram นะครับหรือว่าเป็นกราฟแท่งนะครับมันโชว์เป็นกราฟแท่งที่แสดงสีเขียวเกิดขึ้น ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสีเขียวอย่างที่เห็นไง เพราะฉะนั้นคุณถึงเห็นราคาของ Bitcoin มันพุ่งสูงขึ้นด้วย เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่แปลกนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ ที่บอกถึงเทรนขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ที่บอกถึงเทรนขาขึ้นด้วย เช่นเดียวกันและนี่คือกราฟของ Time Frame Day นะครับ คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่าจากที่เราตีเส้น Fibonacci ตรงนี้นะครับ จากจุดยอดที่มันเคยแตะประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ดีดลงมาที่จุดต่ำสุดโดยประมาณนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจุดต่ำสุดจริงๆ มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้ก็คือราวๆ สองหมื่นแปดพัน นะครับ คุณจะพบเจอว่ามันก็คืออยู่ในโซนอย่างที่เราเคยพูดถึงเนาะ แต่พอผ่านโซนไปได้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่พอมันทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันก็ดีดตัวสูงขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็พอทะลุโซนนิ่งตรงนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่เราเคยพูดนะครับ ทะลุ สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นมา ก็เลยมาเจอโซนปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมบอกตรงๆครับว่าโซนปัจจุบันเป็นโซนที่มีความแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะว่าถ้ามันสามารถผ่านจุด ห้าหมื่น นะครับ ยืนเหนือ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นสองพัน ไปได้นะครับ เราก็จะบอกได้ครับว่ามันจะดีดตัวพุ่งขึ้นไปต่อเพื่อไปทดสอบแนวข้างบนด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดจากที่ผมเห็นนะครับ ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันอยู่แถวๆสูงสุดคือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ก็เป็นอย่างที่คาดครับว่าคือมาทดสอบแนวแถวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสองพัน เกิดขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ แต่ผมมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้เห็นครับว่าถ้าเกิดผมเริ่มตีเส้นเนี่ยนะครับ นี่คือเส้น trend line นะครับที่ผมตีจากจุดยอดนะครับ อ่า ผมตีจากยอดข้างบนนะครับ ไล่ลงมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณจะเห็นว่า อ๋อ นี่ไงแนวโซนตรงนี้ครับที่ผมเคยพูดแถวๆประมาณ สี่หมื่นสองพัน ไปจนถึง สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย ตรงเส้น trend line นี้ครับที่มันตัดเป็นแนวต้านตรงนี้ลงมาครับ พอคุณเห็นนะครับว่าเส้นนี้ลากลงมาเกิดขึ้นนะครับ คุณจะเห็นว่า เฮ้ย นี่ไงเส้นแท่งเทียนตรงนี้ครับตัดทะลุตรงนี้พอดี ซึ่งเป็นตำแหน่งของโซนนิ่งที่เราเคยพูดถึงนะครับ มันเลยมีการดีดตัวขึ้นนะครับ นอกจากการตัดเส้น trend line ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝ่าแดน สี่หมื่นห้าพัน เกิดขึ้น มันก็เลยพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เห็นชัดเจนว่ามันเป็นไปอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้ก่อนหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะ ว่าตอนนี้ Bitcoin ก็ยังทดสอบแถวๆประมาณ ห้าหมื่น จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน หรือ ห้าหมื่นสองพัน เกิดขึ้นนะครับ ก็แนว Fibonacci มันก็บอกเอาไว้อยู่แล้วนะว่าเนี่ยมันต้องมาทดสอบแนวแนวนี้นะครับ ซึ่งปีซึ่งมีความสำคัญพอสมควรนะครับ แต่จากภาพภาพนี้เนี่ยเราก็เห็นชัดเจนนะว่ามีโอกาสสูงมากที่มันจะดีดตัวโผล่ขึ้นไปอย่างรุนแรงอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน แต่การที่มันจะฝ่าดีดตัวพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าตอนนี้เนี่ยแนวสำคัญคือแนว Fibonacci ปัจจุบันคือแถวๆประมาณ ห้าหมื่น จนถึง ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ถ้ามันสามารถฝ่าแนวนี้ไปได้ครับ ราคาของ Bitcoin ครับจึงจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปเพื่อทดสอบแถวๆ ห้าหมื่ เจ็ดพัน ไปจนถึง หกหมื่น เกิดขึ้นได้ด้วย ก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงครับว่ามันจะเกิดภาพภาพนี้ขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผม แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ลองดูกันครับ คือภาพต่อจากนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมโชว์เส้นสีส้มที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ขณะที่เส้นสีเขียวคือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ผมลองลากกลับไปดูเล่นๆนะครับ ให้ดูอดีตเลยนะครับ ลองดูการตัดกันของเส้น อี เอ็ม เอ สีส้มนะครับ ที่มันตัดขึ้นทะลุนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันตัดโงหัวขึ้นนะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปเนี่ย ผมอยากให้คุณสังเกตกราฟแท่งเทียนว่ามันมีทิศทางไหนเกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่พอมันตัดเอาเส้นสีส้มนะครับ ตัดลงเส้นสีเขียวนะครับ ทิศทางของแท่งเทียนที่คุณเห็นอยู่เนี่ย กราฟมันเป็นแบบไหนลองมาดูกัน จุดแรกนะครับที่เราเห็นนะ คุณจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีการตัดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มีการตัดขึ้นนะครับ พอมันตัดขึ้นเนี่ย คุณจะเห็นว่านี่ไงครับ ราคาของ Bitcoin พุ่งทะยานสูงขึ้น บางคนบอกเฮ้ย ตรงนี้มันย่อลง ไม่เกี่ยวครับ ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยมันสูงขึ้น มันสูงขึ้นถึงขนาดไหน ถ้าคุณดูดีๆครับ ตราบใดที่มันยังไม่ตัดทะลุลงนะครับ เส้นสีส้มยังไม่ตัดทะลุลง ราคาของ Bitcoin เนี่ยจากตรงนี้ที่ตัดขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งตรงนี้เริ่มทำท่าย่อลง แต่พอย่อลงตรงนี้ ตรงนี้ชัดเจนครับ นี่ครับ ตำแหน่งนี้ครับ มันมีการตัดทะลุลงเกิดขึ้น พอมันตัดทะลุลงเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ลองมาสังเกตนิดนึงนะครับ ลองมาสังเกตนิดนึง คุณจะเห็นว่านี่ครับ ราคาของ Bitcoin ก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่อง จริงๆมันร่วงก่อนหน้าแล้ว แต่เราเห็นชัดเจนว่าตรงนี้มันจะมีการร่วงลงนะครับ ไม่ไปต่อสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้พอตัดขึ้นเนี่ย คุณจะเห็นว่า เฮ้ย ตัดขึ้นตรงนี้ปุ๊บ มันก็ยังพยายามดันตัวเองเกิดขึ้น แต่ภาพตรงนี้สำหรับผมมันคือลักษณะของไซด์เวย์ซะมากกว่า แต่พอตรงนี้ตัดลงนะ คุณสังเกตนิดนึงครับ ตัดลงปุ๊บมันก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ อ่า เนี่ยครับ เส้นสีส้มตัดปุ๊บมันก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้ทำท่าจะตัดขึ้นแต่ยังไม่ทะลุนะครับ สุดท้ายมันก็เลยไม่ไปต่อยังร่วงลงมาต่อนะครับ คุณจะเห็นว่าเนี่ยครับ มันเป็นลักษณะอย่างที่ผมพูดถึง มาดูตำแหน่งตรงนี้ครับ ตำแหน่งตรงนี้เส้นสีส้มตัดขึ้นนะครับ ลองไปดูกันครับว่ากราฟเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ มันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห สูงมากครับ จนกระทั่งตำแหน่งตรงนี้เริ่มมีการย่อตัวลงเกิดขึ้นนะ พอมีการย่อตัวลงเกิดขึ้นตรงนี้ตัดทะลุลงครับ ก็จะเห็นชัดเจนครับว่ามันหมดแรงครับ พอมันหมดแรงครับ จากตำแหน่งกราฟตรงนี้ครับ โอ้โห มันก็ย่อลงต่ออย่างต่อเนื่องอย่างชัดเจนนะครับ มันย่อลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ลองไปดูครับ เส้นสีส้มตรงนี้คือตำแหน่งถัดไปครับ ที่มีการตัดขึ้นครับ ก็พุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จนกระทั่งตรงนี้ครับ ตัดทะลุลงครับ พอเส้นสีส้มตัดทะลุลงราคาของ Bitcoin ก็ย่อลงนะครับ ก็ย่อลง พอตรงนี้ตัดขึ้นมันก็พุ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน พอตรงนี้ตัดลงก็ร่วงลง เช่นเดียวกันครับ ตำแหน่งตรงนี้ครับ สีส้มตัดขึ้นครับ ราคาของ Bitcoin ก็พุ่งสูงขึ้นทะยานเลย พอตรงนี้เริ่มมีการย่อลงปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ตัดก็เป็นการ confirm ซ้ำอีกที ทำให้มันร่วงลงมาถึงจุดปัจจุบัน ดังนั้นครับ ถ้าคุณดู status ปัจจุบัน ตอนนี้เส้นสีส้มตัดทะลุขึ้นนะครับ พอเส้นสีส้มตัดทะลุขึ้น มันถึงได้บ่งบอกไงครับว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมันถึงพุ่ง สูงขึ้นนะครับมันถึงพุ่งสูงขึ้นอย่างที่คุณกำลังเจออยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสนะครับที่มันจะเป็นไปอย่างที่ผมพูดถึงนะว่ามันจะวิ่งต่อไปครับมันจะวิ่งต่อไปแต่การที่มันจะวิ่งไปถึงระดับไหนเนี่ยก็ต้องมาดูครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันทดสอบแนวของ Fibonacci ที่เราพูดถึงอยู่นะครับก็คือประมาณ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นสองพัน ถ้ามันผ่านแนวนี้ได้ครับคุณถึงจะได้ลุ้นเห็นราคาของ Bitcoin ไปแตะแถวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพัน จนถึง หกหมื่น เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันพอนอกเหนือจากนี้ครับอันนี้คือกราฟสี่ชั่วโมงครับผมอยากให้คุณลองพิจารณาเส้นเส้นนี้สักนิดหนึ่งนะคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับว่านี่ครับนี่คือจุดที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันครับว่าอ๋อตำแหน่งนี้ครับนี่คือตำแหน่งที่หนึ่งครับที่มีการทดสอบแนวรับนะครับของเส้น trend line สี่ชั่วโมงนะครับตำแหน่งนี้มันพยายามย่อลงมาแต่มันอยู่แค่โซนนิ่งนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันไปเจอแนวของ Fibonacci ย่อยตรงนี้นะครับในขณะที่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันคือโซนนิ่งที่อยู่ตรงแนวรับตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันปัจจุบันนะครับคุณจะเห็นว่ามันก็มีการขึ้นแล้วก็ล่วงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ล่วงนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้คุณเห็นชัดเจนนะว่า potential ของมันที่จะเกิดขึ้นนะ potential ของมันที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือตำแหน่งตรงนี้ครับถ้าจากกราฟสี่ชั่วโมงที่เราเห็นนะครับตอนนี้มันมีโอกาสสูงมากนะครับที่ราคาของ Bitcoin นะครับจะพุ่งขึ้นไปที่ตำแหน่งกรอบตรงนี้ครับตำแหน่งกรอบตรงนี้เนี่ยบอกเลยถ้ามันสามารถพุ่งขึ้นไปได้คือ ห้าหมื่นห้าพัน แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้เห็นราคาของ Bitcoin ทะลุต่อไปด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกครับตรงนี้ครับคือตำแหน่งแนวสำคัญที่คุณน่าจะพิจารณาแล้วเห็นอยู่นะว่าโอ้ตรงนี้คือแนว ห้าหมื่น นะนี่ไงครับเส้นปะตรงนี้ครับอ่าในขณะที่ Fibonacci ของเราประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ผมตีเลขกลมๆขึ้นไปก็คือ ห้าหมื่นสองพัน แปลว่าต้องผ่าน ห้าหมื่นสองพัน ตรงนี้ให้ได้ครับผ่านไปได้ปุ๊บถึงจะทะลุขึ้นไปนะครับมิฉะนั้นมันก็จะย่อลงมามาเจอแถวๆ สี่หมื่นแปดพัน เกิดขึ้นก็เป็นไปได้แต่อย่างที่บอกนะว่ามุมมองที่ผมกำลังแชร์และแบ่งปันเป็นมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าต้องมานั่งพิจารณากันต่อไปนะครับผมแต่นอกเหนือจากนี้ครับเดี๋ยวเราลองกลับไปดูกราฟ week กันสักนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมกำลังแชร์และแบ่งปันให้คุณได้เห็นครับมันคือ indicator ของ logarithm นะครับซึ่งผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณจะเห็นชัดเจนนะว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มันมาทดสอบตรงนี้ครับนั่นคือแนวรับนะครับมันจะดีดตัวเองกลับขึ้นไปครับจนไปเจอแนวต้านลงมาที่แนวรับครับแล้วก็ไปชนแนวต้านครับแล้วก็ลงมาที่แนวรับครับตรงนี้มันไม่ผ่านโซนตรงกลางนะมันเลยโดนตบลงมาเจอแนวรับอีกครั้งนะตรงนี้มีการทะลุเล็กน้อยแต่ไม่ไปต่อนะครับสุดท้ายมันก็ยังวิ่งชนแถวๆแนวรับนะครับแล้วก็มันพยายามทะลุขึ้นไปนะครับที่แนวต้านเกิดขึ้นด้วยประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะให้คุณดูครับคุณลองสังเกตดีๆนะครับตอนที่มันมาชนแนวรับเกิดขึ้นนะครับแล้วมันทะลุขึ้นเส้นตรงกลางตรงนี้ครับเส้นตรงกลางเนี่ยเสมือนกับเส้น Fibonacci ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าข้างบนนี้คือหนึ่งร้อยนะครับตรงนี้คือศูนย์นะครับตรงนี้คือเส้นห้าสิบเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทะลุเส้นห้าสิบครับมันจะไปชนแนวตรงนี้ครับมันคือแนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาเสร็จปุ๊บมันถึงจะดีดตัวเองขึ้นไปชนแนวต้านนะครับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เราอยากให้ลองพิจารณาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ย่อนะครับจากที่จุดสูงสุดลงมาที่แนวรับนะครับที่ข้างล่างเส้นศูนย์เลยนะครับ พอคุณสังเกตดีๆครับว่าตรงนี้ครับมันพุ่งขึ้นไปครับ มันพุ่งขึ้นไปทะลุเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็ย่อตัวลงมาเห็นไหม พอมันย่อตัวลงมาแล้วมันทะลุอีกครั้งหนึ่งมันถึงดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่ขึ้นไปถึงแนวต้านนะครับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ล่วงลงมาที่แนวรับนะครับ เป็นลักษณะแบบเดียวกัน แต่เส้นตำแหน่งนี้ครับ คุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่างว่า อ๋อ มันไม่ผ่านทะลุเส้น ห้าสิบ เห็นไหม พอมันไม่ผ่านมันเลยโดนตบลงมาครับ โดนตบลงมาแล้วก็ล่วงลงมาถึงลักษณะนี้ พอตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันอยู่แนวรับอย่างต่อเนื่องครับ มันก็พยายามดีดตัวเองกลับขึ้นไปครับ การดีดตัวเองกลับขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ครับทะลุเส้น ห้าสิบ ครับ แล้วก็ย่อลงมาเพื่อพยายามทดสอบ แล้วก็ขึ้นไปครับ แล้วก็โดนตบลงมา ตอนนี้เนี่ยนี่คือจุดสำคัญครับ ถ้ามันสามารถพยายามดันตัวเองทะลุเส้น ห้าสิบ ตรงนี้ขึ้นไป ซึ่งมีโอกาสสูงด้วยเช่นเดียวกันในความคิดของผมนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มันจะเกิดภาพลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ราคาของ Bitcoin มีโอกาสสูงมากครับที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ไปชนที่ขอบข้างบนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วถ้าถามว่าขอบข้างบนเกิดขึ้นอย่างที่ผมเคยประมาณการให้เห็นครับว่าสมมุติราคาของ Bitcoin ปกติเนี่ยมันวิ่งไปนะครับก็คือชนที่ประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาประมาณสิ้นปีนะครับ ซึ่งแนวต้านข้างบนเนี่ยที่เราเห็นปัจจุบันนะครับมันจะอยู่แถวๆประมาณแสนสี่ถึงแสนห้าหมื่นแสดงว่ามีแนวโน้มหรือมีโอกาสนะครับที่ราคาของ Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปถึงตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน ก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ อย่างที่คุณได้เห็นนะเมื่อสักครู่ผมแสดงให้คุณเห็นนะว่าราคาของ Bitcoin หลังจากนี้จะไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ซึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าต่อจากนี้ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เห็นนะครับ มันคือมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครเข้าไปลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin นะ เพราะฉะนั้นครับคุณต้องประเมินให้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นจากกราฟเมื่อสักครู่อย่าง Time Frame Week นะครับ Time Frame Day ที่ผมโชว์นะครับ ไปจนถึง indicator ต่างๆเนี่ยมันสอดประสานหรือสอดคล้องกันพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจงอย่าลืมความเสี่ยงครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงนะครับ คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เงินที่คุณควรจะใช้ควรจะเป็นเงินที่เย็นเจี๊ยบที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนิดนึงนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับอยากจะปรึกษากันนะครับในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ หรือว่าอยากจะปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับ Cryptocurrency โดยเฉพาะสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin ซึ่งผมจะพูด Bitcoin เป็นหลักเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ผม ลงทุนเป็นหลักนะครับ ดังนั้นผมก็จะพูดในสิ่งสิ่งนี้ ซึ่งความรู้ที่ได้เนี่ยผมใช้จากการลงทุนในตลาดหุ้นและเอามาปรับประยุกต์ใช้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างที่ผมแชร์และแบ่งปันหรือว่ามากกว่านี้นะครับ คุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้ด้วย เช่นเดียวกัน แค่พิมพ์ข้อความว่า อี พี เอฟ คุณก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และปัจจุบันนะครับอยากจะบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมมีทำไลฟ์ผ่านช่องทาง Facebook นะครับกลุ่มปิดขึ้นมานะครับในกลุ่มที่มีชื่อว่า Zero to Freedom นะครับซึ่งผมจะมาไลฟ์โดยปกติเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะประมาณวันพฤหัสนะครับช่วงเวลาประมาณหกโมงถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับซึ่งจะมาแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมตั้งแต่วันที่ผมเคยติดลบในชีวิตของผมเปลี่ยนชีวิตนะครับให้กลายเป็นปลดหนี้ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะไปจนถึงสร้างพอร์ตให้มันเติบโตงอกเงยไปจนถึงพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแบบนั้นได้ยังไง คุณสามารถครับทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะมันจะมี rich menu ให้คุณคลิกเข้าไปนะครับตรง Zero to Freedom นะครับคุณสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ได้แบบฟรีๆเลยเช่นเดียวกัน สุดท้ายและท้ายที่สุดครับอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองและเพื่อครอบครัวของคุณไปจนถึงเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย